โอเคนะครับก็ คลิปนี้ ก่อนที่ผมจะทำตัวผมตัดสินใจแล้ว ผมจะฝังดาบใช่ไหม ผมจะฝังดาบเล่มนี้ไปเลย นะครับ แต่ว่ามันยังไม่บวกนะ ฉะนั้นเนี่ย เราเพิ่ง drop บอสมา เราก็จะมาบวกกันสดๆเลย เอาแร่บอสเนี่ยแหละที่ drop มานะ มาดูว่าแร่บอสมันจะ rate ดีหรือเปล่า แล้วก็โอเค เดี๋ยวมายัดเลยนะ เอาแค่บวกเจ็ดพอนะ <laughs> เพราะบวกแปดไม่น่าพอ โอเค ก็จริงๆบวกหนึ่งถึงบวกสี่มันใช้แป้งขัดสนิมนะ แต่ว่าแป้งขัดสนิมเนี่ยคือมันราคาพอๆกันนะครับ แล้วก็ drop ยากพอๆกัน เขาก็เลยนิยมคือใช้พลอยแดงตั้งแต่หนึ่งถึงถึงเจ็ดถึงแปดเลยนะครับ โอเคหนึ่งถึงสี่เนี่ยติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แหละนะครับ โอเค ไปเริ่มเลย หนึ่งถึงสี่เห็นป่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันนี้ผู้เล่นใหม่เขาถามนะว่า เอ่อสอบถามเซิร์ฟเซิร์ฟนี้เล่นสายไหนครับอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำไปปิ้น deck เลือด พาว deck เลือดส่วนใหญ่ก็จะ ประมาณเนี้ยครับ สองสาย เพราะว่าเล่นสามสายไม่ไหวนะ <laughs> ก็ปิ้น deck เลือดจบ ต่อ ปึ้ง แหมเริ่มล้มเหลวละ ปึ้ง ฮะ ผมว่าง่ายว่ะวันเนี้ย โอ้โห นี่ไงไม่น่าทวงมาเลย ไปกันต่อบวกสี่ โอ้มีคนแนะนำช่องผมด้วยนะ <laughs> ดูจากช่องนัดขึมครับ แนะนำได้ดีมาก โอเค ขอบคุณครับ ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกหกแล้ว อีกทีเดียวนะ ขอทีเดียวบวกเจ็ดจบเลย แล้วได้ทำตัวต่อเลย ปึ้ง โอ้โห แหกครับ แหกครับผม <laughs> เอาใหม่ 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 ใจเย็น ใจเย็น อืม ไป ไปกันต่อ ไปกัน โอ้โห อืม เอาใหม่ เอาใหม่ นี่เป็นดาบบอส อี พี ห้านะ แล้ว rate แบบ อืม rate ดีมาก drop มาแบบ rate กับตันอ่ะ เออ อย่างนี้ดีกว่า ไป ก็เลยจับยัดบวกเลยนะ อืม โอ้โห ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย โอ้โห วูดบอสมันบวกยากอะวะ แต่ผมว่า อืม อืม สับ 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 อู้ ติดแล้วครับ จบครับ สวย เหลือสองกองครับ แร่เหลือสองกองครับ นอนๆ เออ มาว่ะ ได้ฝังละ โอเค เดี๋ยวปิดคลิปนี้เลย เดี๋ยวผมฝังดาบทำตัวต่อ <laughs> ได้คลิปตีบวกด้วยนะฮะ เมื่อกี้หมดไปสอง สองกอง สองกองกับอีกนิดนึงนะ เป็นแร่บอสนะ แร่บอส แร่เลด จริงๆเท่าที่ผมบวกมา ผมว่าแร่บอสอะที่ drop จากบอสอะผมว่า rate rate ค่อนข้างที่จะบวก บวกง่ายสุดนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ นะครับ แล้วก็จากที่ในกิลหลายๆคนนะครับ แร่บอสเนี่ยจะบวกติดบ่อยนะครับ แต่ว่าแร่ในตามตลาดผมก็ไม่รู้เขา drop มาจากไหนกันนะ ก็จะเป็นแบบพวกตามฟาร์มแต่ละที่นะครับ หรือหรือบางคนก็แร่บอสมาขายเราก็ไม่รู้ไง แต่ว่าอันนี้คือแร่ที่ผมบวกเนี่ยส่วนใหญ่นะ คือจะเอามาจากบอสนะครับ ก็คือบอสมัน drop กล่องแร่แบบ เอ่อ เป็นกล่องแร่นะ แล้วเราก็มาเปิดมันจะได้หก หกชิ้นนะครับ เอ้ย หกเม็ดนะครับ ต่อกล่องนะ เนี่ยก็มารวมรวมรวมก็ได้เมื่อกี้สี่กล่องลามา ก็ประมาณนี้นะครับ แต่มันก็จริงๆมันก็แล้วแต่ดวงอะพูดยากอะเมื่อกี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะว่าจะไม่ติดเนี่ยอยากยัดบวกแปดไม่กล้านะ <laughs> โอเค เอาใหม่ บวกแปดผมเคยนะ โอ้โห แบบว่าไม่ขึ้นเลยอะ คือพยายามแล้วมันไม่ขึ้นอะ ก็เลยอ่ะ บวกเจ็ดก็บวกเจ็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นสายพาวหน้าดันนะ สายพาวอะ สายแบบ เอ่อ หน้าดันบวกเจ็ดมากๆ เอ้ย บวกแปดมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามยัดบวกแปดอีกรอบนะครับ เป็น เป็นหมัดแล้วกัน ถ้าหมัด หมัด อี พี ห้า drop มาผมยัดแน่นะ ตอนนี้ผมยังใส่เป็น อี พี สี่ อยู่เลยนะ โอเค สำหรับตัวหมัดผมนะ อันนี้เป็นตัวดาบนะ ก็ อยากยัดเหมือนกัน แต่ว่าประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะหมดเยอะ <laughs> นะครับ